สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะขอต้อนรับสู่ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันกับกรุณาอาชาเจริญค่ะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาเราขอฝากวันนี้ไว้กับพระองค์ที่เราเองนั้นจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้า ที่จะเป็นที่ตรัสเป็นที่หนุนจิตชูใจเป็นที่สั่งสอนและให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้ดำเนินตามทางที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้เราขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพี่น้องคะพระวจนะของพระเจ้านะคะเรายังอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ค่ะ ข้อที่6ถึงข้อที่8จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวหรืออย่าคลั่นคล้ามเขาเลย เพราะว่าผู้ที่ไปกับท่านคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน พระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสีย แล้วโมเสสเรียกโยชูวาเข้ามา และกล่าวแก่ท่านต่อหน้าคนอิสราเอลว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดเพราะท่านจะต้องไปกับชนชาตินี้เข้าไปในแผ่นดินซึ่งพระเจ้าทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษว่า จะประทานแก่เขา ท่านจงให้เขาได้ยึด ครองแผ่นดินนั้น ผู้ที่ไปข้างหน้าคือพระเจ้าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยพระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้ท่านล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสีย อย่ากลัวและอย่าขยาด เลย พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะคะบอกว่าอะไรคะ จงเข้มแข็งและกล้าหาญจงเข้มแข็งและกล้าหาญจงเข้มแข็งและกล้าหาญ คำนี้ดังก้องอยู่ใน ใจของพี่น้องในเช้าวันนี้หรือเปล่าคะ อิสราเอลกำลังจะย่างก้าวเข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญาแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหมคะ40 ปีในถิ่นทุรกันดารและในเวลานี้เนี่ยกำลังจะไปสู่แผ่นดินใหม่แล้วแผ่นดินแห่งน้ำผึ้งน้ำนมอะไรที่รออยู่ข้างหน้าน่าตื่นเต้นมาก พี่น้องคะเราเองอาจจะมี หลายสิ่งหลายอย่างที่รออยู่ข้างหน้า งานที่เราเองกำลังจะเริ่มต้น โครงการใหม่ๆที่เราเองกำลังจะทำเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ แล้วทำไมสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าเราถึงจะต้อง เข้มแข็งและกล้าหาญ บางทีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรที่รออยู่ข้างหน้า เราไม่รู้ว่าเราก้าวไปแล้วเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งใหม่ๆที่ เรากำลังจะทำ มันจะใช่ไหม บางคนรอว่าปีที่แล้วนะโควิด ทั้ง2 ปีที่ผ่านมาปีนี้เราจะเป็นสิ่งใหม่ที่รออยู่เรารอว่าเราเองจะได้เริ่มเปิดธุรกิจเราจะได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆพระเจ้าบอกเราตรงนี้ค่ะว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญ เพราะว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราในที่ที่เราจะไป พี่น้องค่ะอย่าหันกลับไปข้างหลังอย่าหันกลับไปเสียดาย อียิปต์ที่เราจากมาอย่าหันกลับไปเสียดายชีวิตเก่าๆ ที่เราอาจจะเริ่มต้นทำแล้วทำผิดพลาด หรือว่าเราเริ่มสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่าเสียดายสิ่งต่างๆเหล่านั้นพระเจ้าบอกให้เรา มุ่งไปข้างหน้าและมองดูสิ่งข้างหน้าที่พระเจ้าจัดสรรและรอพี่น้องอยู่ Happy Rock ออนไลน์เองนะคะก็ยังเป็นเบบี้2 ปี 3 ปีกำลังจะเข้าในขวบปีที่3เรายังเป็นเบบี้อยู่ พี่น้องหลายๆอย่างที่เราเองตั้งใจจะทำหรือเราเริ่มต้นมาแล้ว เพิ่งไม่นานมานี้ เราเองนั้นจะก้าวไปด้วยกันในปีนี้ดีไหมคะพี่น้อง อย่ากลัวอย่าคลั่นคล้ามเพราะว่าพระเจ้าจะอยู่กับเรา ขอพระเจ้าเป็นกำลังขอพระเจ้าเป็นที่หนุนใจ เราเรียนรู้มาในอดีตว่าพระเจ้าบอกว่าอะไรบ้างพระเจ้าปรารถนาที่เราเองจะรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าที่เราเองจะเกรงกลัวพระเจ้าที่เราเองนั้นจะมีพระเจ้านำชีวิตของเราอยู่เสมอให้เราจดจำสิ่งเหล่านี้แล้วยึดพระเจ้าไว้ แล้วพระสัญญาของพระเจ้าคือเราจะสามารถครอบครองดินแดนแห่งน้ำผึ้งน้ำนม โครงการที่พระเจ้าให้เราเริ่มต้น จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนพี่น้องคะ อย่ากลัวก้าวต่อไปด้วยกัน Happy Rock จะอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนพี่น้องนะคะ Bible Before Breakfast จะอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนพี่น้องที่เราเองจะก้าวไปด้วยกันโดยปราศจากความกลัวให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดา เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์กำลังจะให้เรานั้นก้าวไปสู่ สิ่งใหม่ที่รออยู่ข้างหน้าที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ เราอาจจะไม่รู้มันคืออะไรเรามองไม่เห็นว่ามัน เป็นแผ่นดินแบบไหนแต่ว่าพระองค์ทรงสัญญา และเมื่อเราก้าวไปกับพระองค์โดยมีพระองค์ทรงนำเราจะสำเร็จ เราจะไม่ต้องกลัว เราจะไม่ต้องคลั่นคล้ามขอพระเจ้าเสริมกำลังพวกเราพี่น้องทุกคนที่นี่ในเวลานี้ด้วย อธิษฐานในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะจงเข้มแข็งและกล้าหาญจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ